วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะสถานดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์และผู้ด้อยโอกาสมายาวนาน กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่สำคัญ ท่ามกลางกระแสข่าวและข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินบริจาค และความโปร่งใสในการดำเนินงาน ซึ่งนำไปสู่การตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มข้น ประเด็นใหญ่ที่สุดที่สังคมให้ความสนใจ คือข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินบริจาค และทรัพย์สินของวัด และมูลนิธิที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีการตั้งคำถามถึงความโปร่งใส และนำไปสู่การเข้ามาตรวจสอบของกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ ปปป เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆ
บทบาทของหมอบีและคำสั่งห้ามยุ่งเกี่ยว หมอบีหรือบุคคลที่มีบทบาทในการช่วยเหลือวัดในช่วงที่ผ่านมา ถูกทางวัดมีคำสั่งห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการของวัดอีกต่อไป ท่ามกลางกระแสข่าวที่เชื่อมโยงกับประเด็นการบริหารเงินบริจาค ซึ่งสร้างความสนใจและคำถามจากสาธารณชนเป็นอย่างมาก
ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น พระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกะติคปัญโย หรือหลวงพ่ออลงกัต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ยืนยันความพร้อมที่จะให้ทุกหน่วยงานเข้าตรวจสอบ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยคณะกรรมการวัดได้มีการประชุมเพื่อเตรียมการแถลงข่าวชี้แจงในทุกประเด็นข้อสงสัย
สถานการณ์การดูแลผู้ป่วย แม้จะมีประเด็นเรื่องการบริหารจัดการ แต่การดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในความอนุเคราะห์ของวัดยังคงดำเนินต่อไป โดยมีรายงานระบุว่ามีผู้ป่วยอยู่ในการดูแลราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งทางวัดยืนยันว่าผู้ป่วยทุกคนยังคงได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ได้เกิดมีประเด็นคำถามถึงความจำเป็นของบทบาทวัด ในการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ในยุคปัจจุบันที่ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลจากภาครัฐได้มากขึ้น
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการจัดการสิ่งของบริจาค หลังจากมีภาพปรากฏว่ามีสิ่งของจำนวนมากถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งาน ซึ่งทางวัดได้ชี้แจงและเปิดโกดังเก็บของเพื่อยืนยันว่ามีระบบการจัดการและไม่ได้ทอดทิ้งสิ่งของบริจาคตามที่ถูกกล่าวหา
ขณะนี้กองบังคับการปราบปราม บกป และปปป กำลังอยู่ในระหว่างการประสานข้อมูล และรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในทุกมิติ ทั้งในส่วนของที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และการดำเนินงานของมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวัดพระบาทน้ำพุ
สถานการณ์ล่าสุดยังคงอยู่ในความสนใจของประชาชน ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสต่อสังคมต่อไป
ภาพประกอบข่าวจาก เอ ไอ
หากชื่นชอบการนำเสนอข่าว รบกวนกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ